She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับหนีเที่ยว Sat and Sun ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Serenity Hotel and Spa at กบินบุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ ในห้องของเราก็จะมีตู้เก็บของ ซึ่งมีที่เก็บของเยอะมากๆ ตู้ใหญ่มากเลย นี่ มีรองเท้าให้2คู่นะคะ แล้วก็ชุดเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะไม่มี ก็มีพวกตู้ มีถุงเก็บใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่มีอะไร ส่วนด้านในนะคะ มีเตียงนอน มีตู้เย็น ในตู้เย็นก็จะมีน้ำให้2ขวดฟรีนะคะ มีชากาแฟเครื่องดื่มฟรี ส่วนที่นอนโดยรอบก็จะเป็นเตียงของวันนี้เราเป็น twin bed นะคะ ที่นอนก็นุ่มค่ะ นอนสบายดี แอร์ก็เย็นฉ่ำมากนะคะ ทีวี1เครื่อง เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันนะคะ
Up to see her. There must be something about her features. You'll find the beauty goes much deeper once you get to meet her.
ห้องน้ำสไลด์นะคะ กว้างดีค่ะ อาบน้ำกว้าง โอเค ตอนนี้เราจะออกไปดูตรงระเบียงข้างนอกนะคะว่าระเบียงเป็นลักษณะแบบไหน ส่วนระเบียงนะคะ ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เหมาะกับนั่งเล่นชมบรรยากาศนะคะ ของเราจะได้วิวสวนมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ ด้านล่างสวยดีค่ะ บรรยากาศสวยดีร่มรื่น แต่วันนี้แดดอาจจะร้อนนิดนึง ก็สวยดีนะคะ ต้นไม้ แดดแรงไปนิดนึง น่าจะทิศตะวันตก เดี๋ยวเราไปชมสระว่ายน้ำพร้อมกับ onsen ของที่นี่นะคะ จุดประสงค์เราคือเราจะมา onsen ค่ะ แต่ไม่ได้ดูข้างในนะคะ ดูแค่นอก
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under that subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso, she brushing against my hands. Seen you from around the way, you didn't give me the time of day. You be making.
เดี๋ยวเราจะลงไปชม onsen นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำรวมถึง facility ของโรงแรมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำก่อนนะคะ onsen จะอยู่ข้างหน้า หรือเขามัน อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ onsen ของที่นี่นะคะ ที่เนี่ยจะมี onsen 2ที่คือ outdoor กับ indoor แล้วก็จำกัดการเข้าครั้งละ10คนนะคะ ข้างนอกก็ให้บรรยากาศนึกถึงประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันค่ะ 7 โมงถึง 3 ทุ่ม นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วความร้อนของบ่อประมาณ
ด้านในจะเป็นบ่อรวมนะคะ จะมี2บ่อ บ่อหินอุณหภูมิเริ่มต้น 38 องศาสูงสุด 40 องศาค่ะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นบ่อไม้อุณหภูมิเริ่มต้น 40 สูงสุด 42
ก็คือบ่อหินจะร้อนน้อยกว่า
ใช่ค่ะ จะอุ่นกว่า จะอยู่กึ่ง outdoor ค่ะริมต้นไผ่ใช่ค่ะ
outdoor โอเค แล้วก็ครั้งหนึ่งเข้าได้กี่คนคะ
จริงๆ เราจำกัดอยู่ที่บ่อละ 15 คนนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ฝั่งละ 30อ๋อไม่ค่อยเยอะค่ะแต่ว่าจะกำลังจะทยอยลงมาเรื่อยๆ
ตอนนี้คนใช้เยอะไหม โอเค พีคช่วงไหนอะ
ช่วงเย็นค่ะประมาณเย็นๆค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องรีบเข้าเนาะ แล้วมีอะไรอีกเนาะ ไม่มีอะไร ครั้งหนึ่งเล่นประมาณกี่
แนะนำที่ประมาณ 30 นาทีค่ะ ไม่เกิน 30 นาที
แล้วมีเวลาอยู่ข้างในเนาะ มีนาฬิกา
มีค่ะ มีนาฬิกาให้ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากเล่นเสร็จแนะนำวิธีการเล่นนิดนึงได้ไหมคะลง
เดี๋ยวเข้าไปนะคะแนะนำให้อาบน้ำด้วยน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ลงฝั่งที่เป็นบ่อหินก่อนประมาณ15นาทีขึ้นมาอาบน้ำด้วยน้ำเย็นราดตั้งแต่ศีรษะลงไปแล้วก็สลับเข้าบ่อไม้
ค่ะ
สลับไปลงบ่อไม้
อาบน้ำด้วยน้ำอุ่น ลงไปแช่
ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นมาราดน้ำเย็น
15 นาที ราดน้ำเย็น
แล้วก็ลงบ่อไม้ที่อุณหภูมิสูงกว่า
อ๋อ แล้วขึ้นมาอีกทีต่อ
ก็อาบน้ำเย็น
อาบน้ำเย็น
ทุกครั้งที่สลับบ่อให้อาบน้ำด้วยน้ำเย็นค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะแนะนำสลับอยู่ที่สองบ่อ
น้ำอุ่นอันดับแรกก่อน แล้วก็ไป แล้วก็น้ำเย็น แล้วก็ค่อยเป็นน้ำร้อน แล้วก็ค่อยน้ำเย็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาใช้บริการ
ได้ค่ะ
ต้องจองไว้ก่อนไหมคะ
onsen ใช่ไหมคะออนเซ็นไม่ต้องจองค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเอารูปไปส่ง
ได้ค่ะ
จ๊ะเอ๋ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็สดชื่นมากเลย เพราะว่าเราไป ลงเล่น onsen มานะคะ ทั้ง outdoor แล้วก็ indoor outdoor อุณหภูมิก็ประมาณ 39-40 ส่วน indoor ก็ประมาณสูงกว่าก็คือ 40 ขึ้นนะคะ ก็สดชื่นแต่ว่าก็รู้สึก เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าพรุ่งนี้มี plan จะไปเล่นฟิตเนสกับ onsen อีกรอบนึงนะคะ แนะนำว่าถ้ามีโอกาสลองมาเล่นดูนะคะ ที่นี่เหมือนไปญี่ปุ่นแต่เที่ยวในเมืองไทยค่ะ ไทยเที่ยวไทยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูนะคะ นี่นะคะ ปิ้ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวฟิตเนสของที่นี่กันนะคะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลย เข้าไปดูกันค่ะ มีอุปกรณ์ด้วยนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ วันนี้สดชื่นมากเลยค่ะ onsen ไม่มีคนเลยค่ะ อ๋อ มีเด็ก 7 ขวบเข้าไปเล่นด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วกับทริปของเรานะคะ ที่มา onsen ในโรงแรม Serenity นะคะ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกด subscribe นะคะหนีเที่ยว Sat and Sun แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดกับYouTube คลิปของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราอีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ